สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ ดูตามชาร์ตนะคะชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดนะคะ13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 15 มิถุนายน 2563 ค่ะอาจารย์ได้ตั้งจิตอธิษฐานเปิดดวงชาวกุมภาพรวมนะคะ เดี๋ยวตามมาดูไปพร้อมๆกับอาจารย์เลยค่ะ ตำแหน่งที่เป็นประเด็นปัญหานะคะที่เปิดขึ้นมาไพ่บอกอะไรได้บ้างนะคะ บอกว่าจะทุกข์ใจนะคะในเรื่องของ สุขภาพนะคะ ตำแหน่งที่บ่งบอกอาจารย์ก็มองไพ่ center นี่แหละเป็นไพ่8ดาบแล้วไพ่ข้างบนเป็นไพ่ The Hangman แล้วก็4ดาบนะคะอันนี้ต้อง ให้ระวังเรื่องของสุขภาพโรคเก่าๆกำเริบได้ด้วยเหมือนกันไพ่ Death ไพ่6ถ้วยนะคะเพราะนั้นใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพที่เรื้อรัง ต้องรีบไปตรวจเหมือนกันนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพในสิ่งที่เราคิดว่ามันหายขาดแล้วมันยังไม่หายขาดได้ด้วยเหมือนกันนะคะในเป็นประเด็นปัญหาในแง่ของสุขภาพนะที่อาจารย์มองอีกเรื่องนึงปัญหานะคะที่จะเกิดก็อาจจะเป็นเรื่องของนะคะเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องเงิน ไม่ว่าจะใช้จ่ายในเรื่องรักษาสุขภาพและก็อาจจะเป็นเรื่องมองถ้าเป็นเรื่องดีก็คือเป็นการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยนะคะในภพพันธุเป็นไพ่4ถ้วย ขยายด้วยไพ่ The Hangman นะคะอันเนี้ย3ใบอยู่ในภพพันธุ ที่ไพ่ใบนี้เป็นตำแหน่งจิตใจเป็นตำแหน่งที่อยู่อาศัยเนี่ยตรงเนี้ยนะคะบางคนมีเกณฑ์ซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยหรือบางคนมีความหนักใจในเรื่องของทรัพย์สินมรดกความขัดแย้งเป็นเรื่องของการที่จะมีการฟ้องร้องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับญาติพี่น้องได้ด้วยนะคะสาชาเป็น The Hangman เนี่ยถ้าภาพรวมเนี่ยอาจจะมีปัญหาในแง่ของความวุ่นวายพอสมควรแต่ปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกหรือแก้ไขไหมนะคะตำแหน่งที่จะตอบโจทย์ก็ตำแหน่งไพ่6ถ้วยได้ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งสรุปและตำแหน่งตัวตนอีกไพ่ใบหนึ่ง ที่อาจารย์มองให้เป็นตำแหน่งลัคนาคือไพ่ Strength ที่กิ่งไพ่นี้ถ้าวาง Celtic Cross ก็อยู่ตำแหน่งตัวตนแต่ถ้าวาง12เรือนก็อยู่ตำแหน่งอรินะคะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นตำแหน่งปัญหาได้ด้วยนะคะแต่มีทางออก นะคะไพ่ Strength แปลว่าชาวกุมเนี่ย นะคะไพ่ Strength ก็คือเขาเรียกว่า ยังเข้มแข็งยัง สามารถที่จะจัดการปัญหาที่มันว่าหนักเนี่ยให้มันจบลงได้ไพ่เดทแปลว่าการจบปัญหานะ ไพ่เดทขยายด้วยไพ่เอ็มเพรสเห็นไหมฮะแล้วขยาย6ถ้วย8เหรียญเนี่ยถ้ามีการฟ้องร้อง คดีความก็ชนะได้เงินกลับมายังได้ครอบครองทรัพย์สินในสิ่งที่ตัวเอง มีสิทธิ์นะคะก็ยังได้ชนะ ก็จะพูดอย่างนั้นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตำแหน่งเนี้ยถ้าเป็นการหาเงินถ้าชาวกุมมีอาชีพพวกขายเครื่องนอนก็ได้นะคะขายพวกตู้เตียงที่นอนหรือทำอาชีพขายประกัน ขายยาสมุนไพรนะคะพวกเกี่ยวเน้นในเรื่องของสุขภาพพวกเนี้ย นะขาย เกี่ยวข้องกับ หยูกยาเคมีภัณฑ์ อุปกรณ์เหล็กโลหะพวกโรงหล่อโรงกลึงเนี่ยอาชีพอย่างเงี้ยสถานพยาบาลก็ถือว่า รายได้จะเข้ามาดีนะคะ มีเกณฑ์แบบนั้นได้ด้วยนะคะสำหรับ ชาวกุมถ้าทำอาชีพแบบนี้อาจารย์มองว่า work นะคะ ก็ถือว่า work เลยล่ะ นะคะ และบางคนยังมีอาชีพในแง่ของรายได้จากนายหน้าขายที่ดินอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะพวกขายประกันอย่างเงี้ยก็ โอเคนะคะในเรื่องของรายได้ที่จะตอบโจทย์แบบนี้นะคะ แล้วถ้ามามองการงานนะคะถ้าการงานอะอยู่ไพ่ Empress แล้วก็ขยายด้วยไพ่8เหรียญการงานอาจารย์มองว่ายังดียังมีความมั่นคง คุณทำอะไรก็ทำต่อไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนงานย้ายงานยังมีความมั่นคง ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไพ่ภพสุภาเป็น8เหรียญ Empress ยังสนับสนุน ในเรื่องของการงานไม่มีปัญหาถ้ามองก็ประเด็นสุขภาพการเงินที่อาจารย์พูดไป ถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ที่ผ่านมาอาจจะทุกข์ทรมานใจไม่ได้ดั่งใจ ยืดเยื้อเรื้อรังเลิกก็เลิกไม่ได้อะล่ะค่ะเหมือนยังกรรมไม่หมดต่อกันละค่ะ ก็ยังวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ6ถ้วย Wheel of Fortune ในที่สุดก็ยังกลับมา ไปไกลแค่ไหนก็หมุนกลับมาในจุดเดิมนะคะในเรื่องของความรัก ก็จะกลับมาดีกันนะคะ ก็บางท่านนะคะก็มีเกณฑ์เจอแบบ รักเก่าๆที่คิดว่ามันจบไปแล้วอ่ะนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเก่ารักเก่าๆสิ่งเก่าๆกลับมาได้ด้วยนะในชีวิตของชาวกุม นะคะมีเกณฑ์เจอ เขาเรียกว่า คู่ที่เราคิดว่าเราพึงพอใจเขานะ สมัยเด็กนักเรียนนักศึกษาอย่างเงี้ยนะแปลกมากเลยในเรื่องของความรักก็ยังมีเกณฑ์นั้นที่จะกลับมานะคะคือไม่ได้สูญเสียหรือถ้าปัจจุบันใครเครียดเรื่องของความรักอยู่คิดว่า เราจะสูญเสียคนรักไปแล้วอ่ะ The Hangman ไม่ได้แปลสูญเสียนะมันคือความผูกพันนะอาจจะเป็นทั้งบุญและกรรมที่ ชาวกุมกับคนรักมีต่อกันแต่ยังไงก็ยังกลับมาอาจารย์ยืนยันเลย นะตัวยืนยันเนี่ย วิวออฟกับหมายเลข6ถ้วยนี่แหละค่ะในเรื่องของความรักเนาะ ส่วนเรื่องของการเรียนใครที่เรียนเกี่ยวข้องกับ แพทย์พยาบาลสาธารณสุขยุกยาเภสัช นะคะพวกงานที่เกี่ยวข้องกับ เคมีพวกเนี้ยถือว่าดีการเรียนที่เกี่ยวข้องโทษทีการเรียนไม่ใช่การงาน เนี่ยใครที่เรียนเกี่ยวข้องกับพวกเนี้ย หรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับโบราณคดี นะคะมามหาลัยศิลปากรที่เกี่ยวข้องกับโบราณคดีอย่างเงี้ยอาจารย์มองว่าก็โดดเด่นถ้าเป็นการเรียนที่ใครที่เรียนสายนี้อยู่นะน้องๆชาวกุมะก็สามารถจบประสบความสำเร็จออกมามีเรียนจบมีการมีงานที่ดีทำถ้าพูดไปไกลแต่ถ้าพูดใกล้ๆก็คุ้มแค่15วันก็ถือว่า ทุ่มเทไปเถอะค่ะนะไพ่วันนี้แปลว่ามุ่งมั่นและทุ่มเทก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเอง พึงพอใจและคาดหวังนั่นแหละค่ะนะคะ นี่คือเรื่องของ การเรียนนะคะส่วน ที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่านั่นแหละค่ะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ ถ้าแก้ดวงอย่างนี้นะถ้าเราคิดว่าเราอยู่แล้วมันไม่ค่อยมีความสุข นะคะมีความขัดแย้งในเรื่อง เล็กๆน้อยๆกับญาติพี่น้องหรือเรื่องมรดกเนี่ย ใช้เกลือนะคะใช้เกลือไปวางไว้ ทั้ง4มุมของบ้านน่ะนะคะ ก็จะช่วยดูดซับพลังที่ดูแล้วมันทำให้ ญาติพี่น้องหรือคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยหรือก็ไม่ได้ เขาเรียกว่ารักสามัคคีกันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ นะคะที่มองในฮวงจุ้ยในดวง มันอาจจะตอบแบบนั้นได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นโชคลาภนะคะจะได้เลขจาก คนที่อายุของคนที่สูญเสียไปนานแล้วก็ได้ถ้าเราฝันถึงก็เอาเลขอายุเขามาซื้อได้แต่ถ้าเลขในตำแหน่งนี้โชคลาภคือเลข13นะคะ โอเคค่ะขอเลขโชคลาภจากไพ่ออราเคิลด้วยนะคะ เลข79นะคะแล้วก็87ค่ะเลขโชคลาภนะคะสำหรับชาวกุมนะคะขอให้ทุกท่านปังๆกันนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ